ก็สิหาย
หายนั่นทั่ว
เอาเอา
โอ้ย โอ้ยหลายแท้พี่
มันสายนี่
โอ้ยหลายแท้หลายแท้
นี่มาต้องเบิ่ง
โอ้ดอกงามแท้พี่
นี่เต็มเลย
โอ้ ยดอกยางงามเลย
มันสีมาพูดถึง
โอ้ยพี่ ปาดเป็นสายไปเลยวะ
หาว่าท่านเห็น
ดอกตุ้มก็มี โอ้ยอย่าเหยียบมันเด้อนี่พี่
เป็นยังไง
มันมันเป็นเป็นหมดเลยเป็นบ่นี่
นี่
หลายหมดเลย พี่แสดงว่าถ้าเปิดออกอีกหลายกว่านี้ได้นี่พี่ ถ้าเปิดใบไม้หลายกว่านี้อีก
ไล่ไปเลย
โอ้
นี่นี่
ไม่ใช่ดอกใหญ่ๆ
นี่ ลองเหยียบด้วยนะน้อยๆ
โอ้ ไหนไหนไหน
น้อยๆนี่นี่นี่นั่นนั่นนี่นี่นี่
ไหน โอ้
นี่นี่
ยนี่
นี่
นี่
เหยียบดิ
โอ้ยย่างว่าเหยียบบ่ได้ได้นี่ต้องระวังนะนี่เหยียบ
ต้องต้องย่างไปเป็นหนา ต้องไปเป็นหนาเป็นหนานี่นี่มามามา
เออ เก็บไปอู้พี่ยังไรเนี่ยพี่ เอาพี่จะดอกงามๆ
ไปเป็นสายเลยนะ
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เดี๋ยวโอ้ยดอกยางงามเลย เฮ้ย ฮะ
ย่างทางขวา
โอ้ยเหยียบจ้อยพี่
ย่างทางขวา
โอ้ยพี่พี่มันเคยยางได้ตีนี่เหยียบเลยได้เนี่ยพี่
ย่างไปเป็นหนาพี่พี่พี่ผมพี่พี่
ฮะ ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่มานี่ ทางนี้ไปฝุ่นเล่น
มันสิมีดอกจุ๋มที่ท่านได้โพก็มี
พูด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 อะไรพูด
เว้ย คักเที่ยวพี่
ขางสะอะไรก็มีขาง
คักคักคัก
ขางสะขางสะขวามือ
คักแท้ โอ้ยกำลังงามเลยพี่เนี่ย โอ
มือ้ขึ้นบ่เห็นได้นี่มือขึ้นบ่เห็นได้นี่
ย เฮ้ยดี
บ่แม่นพี่เหยียบเอาหลายดอกแล้วอะ
เนาะ เฮ้
ขึ้นไอ้
ย เดี๋ยวไว้
ขึ้นไปขึ้นไปหาต้นตะคบ
ฮะ ฮะ โอ้ย
พี่นี่ห้อยหมาพี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย
พี่
เฮ้ยหลายเถอะ ปาดไปหมดเลยพี่เมียนหมดเลยเป็นทางเป็นเป็นป่าไปเลยพุ่น
อืม กำลังจูมนี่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 แม่เก็บเหยียบตัวนี้
โอ้พี่ พี่พี่พี่โอ้พี่ได้ไต่ต้นพี่
โอ้
ปาดเมียนหมดเลยพี่พุ่น พุ่นนะ
แม่
มันเป็นมันเป็นหนาไปเลย
แม่ผุนผุนผุน
โอ้
โอ้ยเอาเบิดมือวะนี่
หลายหลายหลายเก็บเปิดมือได้เจ้พี่ แม่งพี่หลายแห้ง
มีตี
พี่เตรียมอยู่พี่
แม่นี่ก็มีตี
หลายแห้ง
เอ๊ะพี่ก็มี
มึง โอ้ ย
อันนี้บ่เห็นได้นี่
หลายหลายพี่ พี่เอามาเลยพี่พี่โอ้พี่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 
แม่
โอ้พี่พี่พี่
พี่
โอ้ย หลายแท้ ว้าย
โอ้ยเขาเอียดยางกันนอนอยู่อะเด้
อยากหลายเลยอยากหลายเลย พี่เอง
ต้องเป็นต้องเป็นหนาได้พี่
ฮะโอ้พี่เห็นแต่หลาย เมง
พี่
บ่แม่นมันเป็นหนาไปหมดเลยติเนาะ
เนียนมันจะออกตามสายนี่
เฮ้ย
นี่พี่
เฮ้ยหลายอยู่หลายอยู่ หลายอยู่หลายอยู่ หลายอยู่โอ้ยตื่นเต้นเฮ็ดพี่น้องโอ้ยพ่อปลาใหญ่กว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ย
พี่พี่ พี่แม่พี่กำลังงามแม่เปิดค่อยๆเปิดด้วยนี่
โอ้ย พี่ โอ้ โอ้เปิดขึ้นมึงกูจะกากเนาะพี่เนาะ
ค่อยๆเปิดเด้อ
เออค่อยเปิดโอ้ หลาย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 
เออ
หลายอยู่หลายอยู่ หลายอยู่หลายอยู่
บ่ท่านข้างหลัง